Hello MG นะคะ MG3 2017 เปลี่ยนจอ Android กับระบบฟังก์ชันเดิมๆของรถ CAN bus นะคะ ตัวนี้เป็น CAN bus นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ตัดต่อสายแม้แต่เส้นเดียว มาพร้อมหน้ากากปลั๊กตรงหน้ากากซึ่งไม่ตรงสักเท่าไหร่นะคะคำสั่งเสียง นำทางไปเครือสหพัฒน์
รับทราบ ถนนเครือสหพัฒน์ ไปกันเลย
ไปกันเลยนะคะวิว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 ปิ้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดแต่อย่างใดนะคะกลางวันเป็นกลางคืนนะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยนเพื่อไม่ให้แยงตาเรานะคะ หรือถ้ามันแยงตาเรานี่ที่ control พวงมาลัยค่ะ เราสามารถนะคะ dim หน้าจอได้นะคะ ก็คือลดแสงหน้าจอนั่นเอง เพิ่มแสงเพิ่มแสงเพิ่มแสง ทำได้หมดนะคะ อันนี้มันสะท้อนไฟไหมคะน้องไหมคะอยากให้เห็นชัดๆนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เล่นจอเล็กๆได้แบบนี้ด้วยนะคะ Hello MG นะคะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ กับจอ Android ขนาด 9 นิ้ว เรามีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะคะ ลืมไปนะคะ เราขอเปิดเพลงและจะใส่กล้องถอยให้ดูกันค่ะ ลำโพงเดิมๆนะคะ MG เสียงดีมาก
อยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง
ถอยให้หน่อยค่ะ ใส่เกียร์ถอย
เอาใจ FC ไทยรัฐไทยและกันจ้ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเส้นกล้องถอยกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่เกียร์ถอยดูนะคะใส่เกียร์ถอยเลยค่ะน้อง เสียงจะ drop ลงนะคะ เสียงจะ drop ลง เห็นไหมคะ YouTube ก็ยังอยู่นะคะ พอใส่เกียร์ว่างค่ะ ใส่เกียร์ว่างค่ะ เสียงกลับคืนมานะคะ สามารถเล่นซ้อนหน้าจอได้จนถึง 3 หน้าจอนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ จอที่ 1 จอที่ 2 เห็นไหมคะ จอที่ 3 เราเลือกเลยนะคะ หรือนะคะ double เคาะ ปักนะคะ ใส่ลงไปเล่นคู่กันแบบนี้ก็ได้ นะคะ หรือท่านจะลากสุดแล้วให้นะคะ YouTube ไปเล่นพื้นหลังก็ได้นะคะ หรือนะคะจะฟังเพลงจาก USB
คิดถึงแต่เธอ